ในมุมมองของมนุษย์นั้น ดวงอาทิตย์เป็นสิ่งที่ทรงพลังเป็นอย่างมากสำหรับมนุษย์ ถึงแม้จะอยู่ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร ในบางเวลาก็ยังสามารถส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและประจุพลังงานสูง มายังดาวโลกได้ ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายทางไฟฟ้าแก่ดาวเทียม และอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในโลก มนุษย์ก็สามารถสร้างปรากฏการณ์นี้ได้เช่นกัน โดยใช้ระเบิด EMP โดย EMP นั้นย่อมาจาก Electromagnetic Pulse คือการสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูง เพื่อสร้างความเสียหายต่ออุปกรณ์ทางไฟฟ้าให้หมดสภาพไป ในวิดีโอนี้เราจะโฟกัสไปที่ระเบิด EMP ที่เกิดจากระเบิดนิวเคลียร์เท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร มาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้กันครับ ที่มาของระเบิด EMP การทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นักฟิสิกส์เอนริโก เฟอร์มีได้คาดหวังการค้นพบเพาแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ EMP ตัวเฟอร์มีเองและอุปกรณ์ก็อยู่ในที่กำบังที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนามากเกินไปจนไม่สามารถตรวจพบเพาแม่เหล็กไฟฟ้าได้ แต่ในเวลานั้นการทดลองได้ให้ความสนใจกับพลังอำนาจในการทำลายล้างของระเบิดนิวเคลียร์ แต่ที่ภายนอกกำบังก็ตรวจพบเทปบันทึกที่ไม่สามารถใช้งานได้ ในเวลาต่อมาได้มีการสังเกตผลกระทบของ EMP จากการระเบิดของระเบิดนิวเคลียร์ ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน จนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ที่มีความรุนแรงมากกว่าระเบิดนิวเคลียร์ในสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเรียกการทดลองรวมๆครั้งนี้ว่า Operation Hardtack วัน มี สามสิบห้า การทดลองในมหาสมุทรแปซิฟิก มีการตรวจพบผลของ EMP อย่างเป็นทางการ ในวันที่ เก้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการทดลองยิงระเบิดนิวเคลียร์ที่รู้จักกันในชื่อ Starfish Prime เป็นการยิงระเบิดนิวเคลียร์ให้เหนือชั้นบรรยากาศของโลก ในการทดลองนี้เป็นการระเบิดเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ใกล้กับหมู่เกาะฮาวาย จากการทดลองนี้ทำให้ประชาชนทั่วไปในบริเวณนั้นสามารถสังเกตเห็นสิ่งที่ผิดปกติไปจากเดิม โดยท้องฟ้าจากสีฟ้ากลายเป็นลูกไฟสีแดงบนท้องฟ้า หลังจากนั้นบนท้องฟ้าก็ได้กลายเป็นสีแดงปนส้ม สิ่งที่ตามมาด้วยนั่นก็คือการสร้างความเสียหายต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า โดยบางส่วนของหมู่เกาะฮาวายได้โดนผลกระทบนี้ ซึ่งห่างจากจุดระเบิดประมาณ หนึ่ พันสี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร หรือสามารถเปรียบเทียบระยะทางได้เท่ากับจากภูเก็ตไปเชียงใหม่ จากการระเบิดนิวเคลียร์เหนือชั้นบรรยากาศของโลก ทำให้เกิดพัลส์แม่เหล็กไฟฟ้าหรือ EMP ที่สร้างความเสียหายต่ออุปกรณ์ทางไฟฟ้า จากการทดลองนี้ทำให้ไฟบนถนนดับไป สามร้อย ดวง ส่งผลต่อการสื่อสารในย่านคลื่นไมโครเวฟ โทรศัพท์ในเกาะคาไวไม่สามารถติดต่อกับหมู่เกาะอื่นๆของฮาวายได้ จากการทดลอง Starfish Prime จึงทำให้มนุษย์ทุกคนบนโลกได้รู้จักกับระเบิด EMP ในเวลาต่อมานักฟิสิกส์ได้แบ่งแยกองค์ประกอบของระเบิด EMP ออกมาเป็น สาม ลูกคลื่น เมื่อยิงระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นไปเหนือชั้นบรรยากาศของโลก หลังการระเบิดก็จะมีการปลดปล่อยคลื่นออกมา สาม ประเภท โดยคลื่นที่ไปถึงโลกก่อนหรือมีความเร็วเร็วที่สุด ก็จะเรียกว่าคลื่น อี วัน ตามด้วยคลื่น อี ทู และปิดท้ายด้วยคลื่น อี ทรี ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาส่วนถัดไป มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นอันตรายกันก่อน โดยอยู่ในย่านอัลตราไวโอเลตหรือ ยู วี และถัดมารังสีเอ็กซเรย์ และปิดท้ายด้วยรังสีที่อันตรายที่สุดก็คือรังสีแกมมา ซึ่งรังสีเหล่านี้ทำให้เกิดการไอออไนเซชันที่เป็นหนึ่งในกระบวนการสำคัญของระเบิด EMP จากองค์ประกอบของคลื่น EMP มาเริ่มกับคลื่น อี วัน เป็นรังสีแกมมาจากระเบิดนิวเคลียร์ ไปปะทะกับโมเลกุลแก๊สในชั้นบรรยากาศ ทำให้เกิดไอออนไนซ์ การไอออนไนเซชันคือกระบวนการที่อะตอมหรือโมเลกุลมีการเพิ่มประจุลบหรือประจุบวก หรือมีการสูญเสียอิเล็กตรอนออกไป โดยในที่นี้หลังจากการระเบิดมีการปลดปล่อยรังสีแกมมาไปปะทะกับโมเลกุลแก๊สในชั้นบรรยากาศ ทำให้มีอิเล็กตรอนอิสระหลุดออกมา หลังจากที่มีกลุ่มอิเล็กตรอนอิสระ จากกลศาสตร์ quantum ในปรากฏการณ์คอมตัน แสงที่มีสมบัติเป็นคลื่นจะประพฤติตัวเป็นอนุภาคไปชนกับอนุภาคอื่น รังสีแกมมาจากการระเบิดซึ่งมีค่าพลังงาน สอง เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ไปชนกับอนุภาคอิเล็กตรอนที่เป็นอิสระอยู่ หลังการชน อิเล็กตรอนก็จะได้รับพลังงาน หนึ่ง เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ รังสีที่เข้าไปชนนั้นก็จะมีพลังงานลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ จากกระบวนการทั้งหมดที่กล่าวมา จึงทำให้อิเล็กตรอนนั้นมีพลังงานสูงกลายเป็นคลื่นรังสีเบต้า ดังนั้นคลื่น อี วัน จึงส่งผลกระทบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าภายในอาคาร อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ และคอมพิวเตอร์ ในคลื่น อี ทู เป็นการกระเจิงของรังสีแกมมาทำให้เกิดนิวตรอนพลังงานสูง จึงเห็นปรากฏการณ์ฟ้าผ่าจากคลื่น อี ทู นี้ทำให้ส่งผลต่อเสาอากาศในแนวตั้ง และเครื่องบินที่มีเสาอากาศ ในคลื่น อี ทรี จากการระเบิดของนิวเคลียร์ที่เหนือชั้นบรรยากาศ จึงทำให้เกิดการบิดเบือนของสนามแม่เหล็กโลกชั่วคราว เกิดการผลิตกระแสเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าในตัวนำไฟฟ้า ทำให้ส่งผลกระทบต่อความเสียหายหม้อแปลงไฟฟ้า ดังนั้นคลื่น อี วัน และคลื่น อี ทรี จึงเป็นคลื่นที่สร้างความเสียหายทางไฟฟ้าได้มากที่สุด ในการป้องกันระเบิด EMP จึงมุ่งเน้นไปที่การป้องกันคลื่น อี วัน กับคลื่น อี ทรี เป็นสำคัญ ระเบิด EMP นั้นมีเป้าหมายในการทำลายอุปกรณ์ทางไฟฟ้า จึงสามารถทำให้ทุกอย่างที่ขับเคลื่อนด้วยอุปกรณ์ทางไฟฟ้านั้นเสียหายและใช้การไม่ได้ การทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นเสียเปรียบเนื่องจากไม่สามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้ แต่ก็จะไม่มีใครตายจากการใช้ระเบิดนี้ ในปัจจุบันประเทศมหาอำนาจต่างๆ ได้มีการพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีป เพื่อเป็นการยิงหัวรบนิวเคลียร์ได้ในระยะไกล หรือสามารถปรับเปลี่ยนให้ยิงเหนือชั้นบรรยากาศในบริเวณที่ต้องการ และเปลี่ยนเป็นรูปแบบระเบิด EMP ที่ไม่ใช่การทำลายล้างเอาชีวิต แต่เป็นการทำให้คนนั้นสิ้นหวังไปเอง